พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เราจะมาทำคุกกี้นะครับเอาใจคนชอบรสชาติของโกโก้รสชาติของช็อกโกแลตกันนะครับสูตรนี้เนี่ยทำง่ายส่วนประกอบหลักมีแค่เพียง4ชนิดเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นคนที่แพ้แป้งก็สามารถทานได้เพราะว่าไม่มีแป้งเราจะมาทำคุกกี้เมอแรงค์ช็อกโกแลตชิพครับ ในการทำเมอแรงเราใช้แต่ไข่ขาวนะครับตอนที่เราแยกไข่ขาวออกมาจากไข่แดงต้องระวังนะครับอย่าให้ส่วนประกอบของไข่แดงเนี่ยตกลงไปในเนื้อเมอแรงเพราะจะทำให้การขึ้นตัวของเขาเนี่ยครับขึ้นได้ไม่เต็มที่นะครับและเพื่อช่วยให้โครงสร้างของเมอแรงแข็งแรงนะครับเราจะใส่ cream of tartar ลงไปเล็กน้อยครับถ้าเผื่อใครไม่มีใส่เป็นน้ำส้มสายชูได้นะครับประมาณครึ่งช้อนชาหรือน้ำมะนาวก็ได้เช่นเดียวกันในขณะเดียวกันนะครับเราเตรียมส่วนประกอบของน้ำตาลไว้ข้างๆตัวเรานะครับเราจะตีให้เมอแรงเนี่ยครับขึ้นมาในระดับที่เรียกว่าตั้งยอดอ่อนนะครับหลังจากที่เมอแรงตั้งยอดอ่อนๆนะครับเราจะลดความเร็วนะครับใส่น้ำตาลลงไปทีละช้อนครับ หลังจากนั้นนะครับเร่งความเร็วตีจนเมอแรงมีลักษณะที่เงานะครับแล้วก็ตั้งยอดดีครับ ลองดูนะครับเมอแรงของเราเนื้อเขาจะแน่นขึ้นเยอะตั้งยอดสวยงามใช้ได้แล้วครับสำหรับรสชาติโกโก้นะครับในคุกกี้สูตรนี้พลจะใช้ทิวลิปนะครับสีน้ำตาลเป็นสูตรใหม่จากทิวลิปที่มาพร้อมกับ packaging ใหม่นะครับเราใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะครับโรยลงไปเลยครับหลังจากนั้นตะล่อมครับ ตะล่อมนะครับให้ผงโกโก้กระจายทั่วดีครับเพิ่มเนื้อสัมผัสนะครับด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับของทิวลิปตัวนี้เลยครับ semi-sweet ครับรสชาติหวานกำลังดีครับ พลใช้ที่ตักคุกกี้เบอร์30นะครับ ใช้หลังช้อนนะครับกดเบาๆครับ คุกกี้เมอแรงสูตรนี้นะครับเราใช้อุณหภูมิอยู่ที่140 องศาเซลเซียสครับเราจะนำเข้าอบนะครับเป็นเวลา50 นาทีพอครบ50 นาทีนะครับปิดความร้อนปิดทุกอย่างนะครับหลังจากนั้นแง้มประตูเตาอบไว้เล็กน้อยนะครับเราอาจจะเอาผ้าเช็ดมือเนี่ยคั่นไว้ตรงประตูเตาอบเพื่อให้อากาศลอดออกได้อย่างช้าๆนะครับพักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเนื่องจากว่าทิวลิปเพิ่งเปลี่ยน packaging ใหม่นะครับดังนั้นใครก็ตามที่ซื้อผงโกโก้ตราทิวลิปนะครับสำหรับสีเข้มและก็สีน้ำตาลที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับเรียกว่า ยิ่งใช้ยิ่งคุ้ม ยิ่งได้ลุ้นรางวัลมากมายครับ รางวัลต่อที่ 1 ของเราก็คือลุ้นทองนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายนครับ และสำหรับโปรโมชั่นต่อที่2นะครับก็สามารถนำมาแลกของรางวัลได้ต่อนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเมษายนปีหน้าครับ กติกาเป็นอย่างไรนะครับ แอดไลน์ไปได้เลยครับที่ @tulipcocolista ครับตอนนี้นะครับทุกอย่างเย็นลงที่อุณหภูมิห้องหมดแล้วนะครับลักษณะของเขาชิ้นจะเบามากและสำหรับคนที่แพ้แป้งสาลีก็สามารถทานได้นะครับมาดูเนื้อสัมผัสด้านในกันนะครับเนื้อสัมผัสด้านในเนี่ยจะแห้งสนิทนะครับเมอแรงที่เราอบเสร็จแล้วก็พักจนเย็นดีแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเก็บในกล่องสูญญากาศได้ถึง1สัปดาห์สบายๆนะครับอย่าให้โดนอากาศนะครับแล้วเขาก็จะกรอบแบบนี้นอกจากรสชาติของโกโก้จากผงโกโก้ทิวลิปสีน้ำตาลแล้วนะครับก็ยังสอดแทรกด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับกัดลงไปเราก็จะได้เนื้อสัมผัสที่หลากหลายลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ